Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to
ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวก็มาแนะนำนะขอแนะนำก็แล้วขอแนะนำก็แล้วกันเด้อครับผมก็ขอแนะนำการทำชวนชมให้ออกดอกนะ อันนี้ว่าเราจะทำแบบไหนให้ชมมีช่อดอกออกมาประมาณนี้นะครับผมนี่ ก็เดี๋ยวค่อยดูกันเนาะ วันนี้ผมมีสมบัติให้ดูด้วย อันนี้เป็นกล่องสมบัตินะ หากท่านไหนจะอยู่ดูตอนจบ ว่าที่ทุกท่านช่วยเหลือผมมานะ จะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณพี่และน้องๆนะ ที่ช่วยในการรับไม้ไปว่า เงินที่ได้มาไปไหนนะเดี๋ยวจะพูดให้ฟังด้วย เดี๋ยวมาดูชมกันก่อนนะ อันนี้เพชรบ้านนานะก็ขอบคุณคุณพี่นะ ที่รับไปเมื่อคืนเนาะขอบคุณคุณพี่มากๆที่สุดเลยนะครับผม ก็อยู่ที่ปัตตานีแล้วก็อยู่ที่ สงขลาถูกไหมเนาะ อันนี้เพชรบรรณาแบบนี้เป็นไม้เสียบนะ เป็นไม้เสียบต้นประมาณนี้ก็ไม่ใช่ว่าโตมากนะ แต่ว่า เป็นไม้ที่มีคุณภาพนะครับผมดูใบสวยมากตัวนี้ใบตะกั่วอันนี้ไม้ทิ้งใบช่วงนี้จะออกดอกกันแต่ว่าเดี๋ยวก็สวยนะ เดี๋ยวก็สวยอันนี้พูดเปรียบรวมๆกันแล้วกันนะ อันนี้คือต้นที่สองอันนี้ต้นที่หนึ่งนะ อันนี้ไม้แบบนี้ราคาส่งจะอยู่ที่350 บาทนะครับผม ต่อต้นนะครับผม หากจะรับตัวนี้นะ อันนี้เป็นเพชรบรรณา อันนี้ไม้พอกเล็ดนะ อันนี้ไม้ก็ไม้จะประมาณนี้นะ ไปเลี้ยงดูอีกหน่อยก็สมบูรณ์จะแตกกิ่งแตกอะไรเองตามธรรมชาติของเพชรบรรณานะ อันนี้ดอกตูมก็ จะประมาณนี้นะ เห็นไหมประมาณนี้นะ ก็คู่นี้ก็อยู่ที่380ก็แล้วกันนะเผื่อท่านให้ใจดีอยากจะรับไป380นะครับผมเผื่อคุณลุงนะคุณลูกคุณพ่อคุณแม่อยากลองเอาไปเลี้ยงดู ราคาที่ไม่แพงนะ380 บาทเองนะครับผม แล้วก็มาดูตัวนี้บ้าง ตัวนี้คู่นี้ อันนี้สวยนะ อันนี้บอกว่าไม้ตัวนี้ไม้สวยนะ กิ่งครบมากกิ่งเยอะนะ อันนี้คาร์เนชั่นอันดอกสวยนะคาร์เนชั่นเนี่ยดอกสวยนะ แต่ตัวนี้อันนี้น่าจะม่วงไม่ม่วงก็แดงนะเนี่ย อันนี้ม่วงแน่นอนแหละเออม่วงเนาะม่วง อันนี้ก็เสียบสองกิ่งเอาไว้ให้ อันนี้ก็ต้นโตนะ อันนี้ แหมไปที่380ก็แล้วกันเนาะ มันไม้ต้นโตนะ380เนี่ย ไปซื้อตามร้านก็ต้นละ200แหละ อันนี้รวมส่ง380 บาทเอง นะครับผม ตัวนี้นะเป็นไม้แบบนี้แหละกิ่งก็จะเป็นแนวนอนอย่างนี้นะกิ่งก็เยอะอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะดอกประมาณนี้นะมือสั่นแท้หัวใจผมมันสั่นไหมมือก็เลยสั่นตามไปด้วย อีกต้นหนึ่งก็ต้นนี้นะประมาณนี้นะดอกประมาณนี้นะ ตัวนี้ม่วงตัวนี้รู้แล้วเป็นม่วง อันนี้เป็นม่วง อันนี้คือม่วงนะเป็นม่วงไต้หวันที่ประยุกต์ทำใหม่นะแต่ว่าดอกยังไม่บานอันนี้ม่วงไต้หวันดูแล้วขี้ดอกดูแล้ว สามต้นนี้320 บาทก็แล้วกันเอา นะอันนี้ไม้ต้นโตนะไม่ใช่ต้นเล็กนะเนี่ย320 บาทเองนะครับผมค่าส่งค่ากล่องก็ตกไป100 บาทแล้วนะก็เหลือ220 บาทเองนะ320 บาทหาค่าไหนจะดีอย่างช่วยรับผมนะ ก็มีต้นโตหามาต้นโตนะ ตัวนี้นะ อันนี้เป็นดาวม่วงนะอันนี้ยังไม่บานนะ อันนี้มาต้นโตเอ้ยไม่รู้นะว่าดอกอะไร ถ้าดอกไม่บานผมไม่รู้นะผมไม่รู้จริงๆว่าผมทำอะไรเพราะว่าผมทำไม้ก็ หลักร้อยกว่าตัวนะอันนี้ไม้ต้นโตคู่นี้500นะหาขั้นไหนใจดีกันแล้วไปอันนี้ไม้ต้นโตนะ ถ้าไปซื้อตามร้านนี่ถ้าไม่ถึงตัวละ300กว่าบาทนี่ด่าได้เลย <laughs> ยังไงก็300ขึ้นอยู่นะตามร้านนะต่อต้นนะอันนี้ผมไปแค่500เองนะครับผมคู่นี้เนี่ย ขั้นไหนอยากลองรับไปดูนะการทำชมมันก็ยากนะไม่ใช่ง่ายนะบางครั้งเราก็ต้องมีปัจจัยช่วยด้วยมีน้ำมีอะไรด้วย อันตัวนี้เห็นไหมอันเนี้ยไม้ที่เอามาลงใหม่เนี่ย ทิ้งไว้แล้วเนี่ย ว่าจะตายแล้วไม่ตายแล้วก็โอ้ เนี่ยมีรอยช้ำๆด้วยก็โอเคก็เลยเอามาใส่กระถางก็เพื่อได้ดูดอกโอเคดอกก็มาเดี๋ยวจะเอาไว้เก็บไว้ดูเองนะเพราะว่าไม้มันไม่สวยไม่สมบูรณ์ก็ไม่ปล่อยดอกมาแบบนี้ ตัวนี้ไม้ที่ฟอร์มโตขึ้นมาหน่อยอันนี้ อายุก็ ไม่รู้ว่าทำกี่ปีได้แหละแต่ว่าอันนี้คือแดงสยามนะ แดงแจ๊ดแจ๋เลยเห็นไหมแดงสวยนะแดงสยามอ่ะแดงสวยนะดอกโตนะไม่ใช่ดอกเล็กนะครับผม วิธีการทำให้ไม้ออกดอกลืมแนะนำ ตัวนี้ก็อันนี้จริงดูจะสวยนะหงเหือเนี่ยดูอันนี้มันดูผ่านกล้องเนาะ สวย ตัวนี้ก็สวยนะตัวนี้นี่แต่มีเจ้าของแล้วนะสองต้นนี้ตัวนี้ก็เหลือต้นเดียวผมว่าผมปล่อยไปเยอะนะเนี่ยเพราะว่ามันจะเป็นไม้ชุดที่ไม่มีดอกกันแหละนะ อันนี้คือSuper Sweet Super Sweet นะจะคล้ายๆกับคาร์เนชั่นเลยต้นนั่นแหละที่ผมแนะนำไป อันนี้ก็ ประมาณนี้นะอันนี้คืออะไรล่ะ rainbow อันนี้คาเมล่าอันนี้บานยังไม่หมด <laughs> ยังไม่บานบานยากจังคือ อันนี้ก็คือ เหลือนหลง นะ ดอกไม่โฟกัสอย่าโฟกัสให้หน่อยก็ไม่ได้ไม่ให้ความร่วมมือเลยกล้องเนี่ย แหม โอเคโอ้เริ่มโฟกัสได้ไหมสวยนะมีเส้นลายที่สวยนะ ทำยากเพราะว่า ไม่มีน้ำเห็นไหมไม้มันก็งองแงงอันนี้ต้องตัดทิ้งใหม่หมดเนี่ยเห็นไหมแต่ว่ายังตัดตอนนี้ไม่ได้ต้องรอให้ฝนมาฝนมาชมจะสวยไวมากนะถ้าโดนน้ำฝนนะแล้วค่อยกิ่งจะอวบแล้วก็จะมีความเขียวแล้วก็ค่อยตัดให้แตกกิ่งใหม่ก็แล้วกันอันนี้เสียบสี่กิ่งก็ใช้ไม่ได้ก็เลยไม่ต้องไปไหน อันนี้ไม่กันหมายนะไม้ไปไม่กันหมายครับผม ไม้นะมันเห็นไหม มันไม่มีน้ำครับผม ไม่มีน้ำนะไม่มีน้ำน้ำมีไหมที่บ้านก็มีน้ำประปานะก็พอไหลอยู่นะพอได้ แต่ว่ามันก็ลดไม่ไหวหรอกน้ำมันน้อยไปมันก็ ถ้าให้วันนี้ก็อีก4-5 วันที่จะไปให้อีกครั้งหนึ่งไม้มันก็เลยโทรมไม้มันไม่ได้ต่อเนื่องนะครับผมไม่ได้รับน้ำต่อเนื่อง ก็เลยทำให้ไม่สวยเห็นไหมไม่สวย ก็ ทำออกมาแล้วก็ไม่สวยก็โตช้าด้วยกว่าจะโตได้ขนาดนี้ก็ต้อง เป็นปีนะอันนี้พูดตรงเป็นปีก็ต้องเห็นใจคนทำด้วยนะครับผมคุณพี่ ก็อย่าต่อมากเลยเด้อ <laughs> ก็มีท่านเดิมแหละที่เข้ามาช่วยนะครับผมอ๋อเอามาอีกต้นหนึ่งตัวนี้เนี่ยเอาทิ้งไว้ที่มาใส่กระถางหลังจากเลิกงานมา ดูดอกเอาผมทิ้งแล้วเนี่ยเอาทิ้งแล้วนะโอ้ดอกสวยนี่ผมว่าโอเคนะ ก็ไม่ยอมโฟกัสเดี๋ยวพรุ่งนี้คงบานนะเดี๋ยวค่อยดูนะจะสวยไหมอันนี้ผมเสียบแบบแฟนซีไว้มันไม่สมบูรณ์ไงก็เนี่ยแหละไม่สมบูรณ์เห็นไหมหนอนอะไรกินไปหมดแล้ว อันเนี้ยเห็นไหมก็เลยไม่สมบูรณ์ก็เลยทิ้งไปเลย ก็เราไม่มีน้ำอยู่แล้วเราก็โอเคทิ้งพอดีมาดูเอ้าเขาดอกใช้ได้นะ ก็เอาไว้เก็บบูแบบไม่จำหน่ายนะไม้แบบนี้ครับผมไม่จำหน่ายนะอันนี้เพชรบรรณาที่เวลาออกดอกบานนะจะเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นแบบนี้นะครับผมนะ ก็ผมเองว่าจะไปขุดบ่อน้ำนะ ก็ยังไม่มีรถแมคโครมาขุดให้ก็ตอนแรกก็น่าจะยกขุดให้แล้วนะมันก็มีอุปสรรคนะครับผมการที่เราไม่มีเงินไปขุดบ่อน้ำ คือการขุดถ้าหากการขุดลอกหน้าดินนะเขาก็จะเอาดินนะเอาไปจำหน่ายอย่างนั้นแหละแบบขุดจะลอกหน้าดินเราแต่ว่าผมต้องการบ่อน้ำคือเขาบอกว่าถ้ามันไม่มีที่ที่จะถมจริงๆเขาก็จะขุดให้ไม่ได้เพราะว่า ดินมันจะเป็นดินข้างล่างจะเป็นดินเหนียวนะที่เอาไปใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ต้องเอาไปถมที่อย่างเดียวถ้าไม่มีตรงไหนได้ถมเขาก็จะไม่ขุดให้ก็เลย รู้สึกจะผิดหวังหน่อยๆอยู่นะ ก็อุตส่าห์ไปคุยโม้ให้เพื่อนที่ทำงานฟังว่า จะมีบ่อน้ำแล้วว่างั้นเขาก็บอกว่าฝันไปไหมว่างั้น มันก็คงจะอย่างที่เขาว่าเนาะฝันไปจริงๆนะครับผมเพราะเราไม่มีเงินที่จะไปขุดบ่อน้ำอ่ะไม่มีเงินที่จ้างแมคโครมาขุดมันก็ โอ้อยู่ที่ 2-3 หมื่นนู่นแหละเนาะถ้าขุดหนึ่งบ่อต่อบ่อ ก็โอเคช่างมันเถอะ อันนี้ชมนะอันนี้อย่างนี้นะครับผมอันนี้คือทำให้ดูต้นนี้คือการตัดแล้วก็มาให้ปุ๋ยเร่งใบเร่งดอกอันนี้ใช้พร้อมกันในสูตรตัวเดียวใช้เร่งใบเร่งดอกอันนี้โรยข้างบนเลยอันนี้มันละลายหายหมดแล้วแหละมันลดน้ำมาซึมข้างล่างอันนี้ให้ปุ๋ยเร่งดอกนะอันนี้ให้ปุ๋ยเร่งดอกเข้าไป ก็จริงๆปุ๋ยเนี่ยก็ไม่อยากจำหน่ายหรอกนะเพราะผมก็ซื้อมานอกเดี๋ยวค่าน้ำมันผมไปซื้ออีกแล้วก็ค่าส่งอีกผมก็ต้องเอากำไรด้วยนั่นแหละอันนี้ไปซื้อเข้ามาอาจจะดูว่ามันแพงไปผมก็ไม่อยากแนะนำให้รับจากผมหรอก ก็อยากให้ไปซื้อเองมันก็ใช้ได้ผลไหมก็ได้ผลอยู่นะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป๊ะๆแบบ 100% หรอกอย่างที่เราไปพบคุณหมอนั่นแหละ คุณหมอว่าโอ้ยไม่มียาวิเศษที่ไหนหรอกกินแล้วจะหายเลยเนาะนะมันก็เหมือนกันนั่นแหละครับผมเหมือนกันนะก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะอันนี้ผมทำให้ดูนะว่าที่ผมเคยถ่ายแหละเมื่อปีที่แล้วเราออกแบบเต็มต้นนั่นแหละผมใช้ปุ๋ยนั่นแหละเร่งเอานะใช้ปุ๋ยเร่งอันนี้คือไม่เร่งนะอันนี้คือธรรมชาติมาธรรมชาติไม่เร่งอันนี้ก็ไม่เร่งนะไม่เร่งเรานี่ไม่เร่งสักต้นมาเร่งแบบนี้เลยไอ้ 2-3 ต้นนี่แหละ ที่จะถ่ายดูทำให้ดูหน่อยเร่งดอกอะไรก็คือทำให้ดูอยู่นะ ก็ มันยังไงล่ะเนาะ ความสุขนะในการทำงานมันก็เหนื่อยไหมถามว่าเหนื่อยไหมก็สุดยอดนะผมเองทำงานเนาะบางครั้งดึกไปผมก็ไม่ได้ตอบนะ ผมก็นอนนอนนั่นแหละนอน6 ทุ่มนั่นแหละผมก็ต้องทำงานเผื่อท่านไหนมาช่วยผมก็ได้แพ็คไม้ลงกล่องไปจดชื่อจดอะไรแล้วก็ไปดูไม้ตัวเองที่ปลูกไว้เพราะรดน้ำอะไรตอนดึกๆก็เวลาได้นอนก็นอน6 ทุ่ม6 ทุ่มก็ต้องตื่นมาตี 3ทุกวัน ผมเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะได้นอน วันหนึ่งกี่ชั่วโมงนะ ก็เหนื่อยนะคุณพี่ก็เหนื่อยเหนื่อยจริงๆเหนื่อยสุดๆเลยไม่ใช่เหนื่อยนะเหนื่อยครับผมเหนื่อย แต่ว่ามันก็ด้วยความจำเป็นครับผมถ้าท่านไหนเป็นอย่างผมก็ ต้องทำนะแต่ทุกคนทุกท่านก็มีความจำเป็นทั้งนั้นแหละ คือมันพักไม่ได้ครับผมเพราะว่าพ่อแม่เราก็แก่ลงทุกวันทุกวันนะหนี้สินทางบ้านก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะก็แก่ลงทุกวันทุกวันมันก็ต้องดิ้นรนนะครับผมเพื่ออยากได้ดูแลท่านให้เต็มที่ ก็อยากให้ได้มีความสุขได้สบายบั้นปลายชีวิตก็ต้องทำงานทุกวันเหนื่อยนะบอกว่าเหนื่อยแค่ไหนโอ้ย บางครั้งก็ห้องไห้ไปแล้วเนาะ <laughs> รัก ร้องไห้นะก็ร้องไห้ด้วยนะก็ร้องนะนะผมก็ร้องเนาะ ก็มีคนพี่เสียว่าหาคนมาช่วยเธอ ไม่หรอกครับผมชีวิตผมรู้ตัวเองนะผมก็เตรียมตัวตลอดแหละถ้าไม่เตรียมตัวไม่ได้อยู่เป็นโสดเดินป้านี่เด้อนะ อยู่เป็นโสดนานเพราะเราเตรียมตัวนะผมไม่ใช่ไม่เตรียมตัวนะ ผมอ่ะที่ไปพูดว่าจะขุดบ่อน้ำก็ว่าหัวเราะว่าไม่เตรียมตัวไม่อะไรนะก็ฝันไปจริงๆก็มีคนเคยบอกผมมาว่าอย่าฝันอะไรมากมายก็อย่าพยายามในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ผมเองผมชอบทำเกษตรนะจริงๆผมปลูกผักปลูกอะไรเยอะแยะไปหมดแหละ ผมก็อยากมีแหล่งน้ำมันแหละอยากมีบ่อน้ำก็อยากมีมานานแล้วที่นาก็มีแค่3 ไร่ก็มันไม่พอกินทำข้าวก็เลยตกลงกับพ่อว่ายังไงชวนมันขายมันก็พอได้ซื้อข้าวนะ ก็ถ้าขุดบ่อน้ำเราก็จะได้ทำพื้นชมเต็มที่ ได้ปลูกผักได้เลี้ยงปลาด้วยก็อนุญาตให้ขุดได้ แต่ว่าทางแมคโครเขาก็โอเคนะเขาต้อง ถ้าเป็นลอกหน้าดินนะลอกหน้าดินมันว่าปรับที่ดินลอกหน้าดินอย่างนั้นเขาก็จะทำให้นะแต่ว่าการขุดบ่อน้ำมันก็ถ้าไม่มีที่ถมจริงๆเขาก็ไม่ขุดให้ ฟ้าจะสลายไหมก็ไม่รู้นะต้องสู้ต่อไป ก็บอกตัวเองทุกอย่างนะครับก็เรื่องหัวใจก็โอเคก็ประคองนะ ก็ดีบ้างนะไม่ดีบ้างนั่นแหละ บอกตัวเองครับผมบอกหัวใจว่าอย่าหยุดเต้นก็พอเราต้องอยู่ต่อไปชีวิตที่เก็บไม่ได้ที่ตายไม่ได้นะครับผมที่เก็บไม่ได้ถ้าก็ตายไม่ได้เนาะเพราะว่าเราก็มีคนข้างหลังมีพ่อแม่ที่ต้องดูแลครับผมมัน อย่างไรเราเป็นลูกเราต้องอยู่ให้ได้ต้องใช้ชีวิตอยู่ให้ได้ ต้องหาเงินให้เป็นด้วย <laughs> ไม่งั้นก็ไม่รอด ไม่รอดนะผมก็มีหนี้สินเหมือนกันนะเห็นไหมที่คุมมารถคันนี้แหละเอามาก็เป็นรถฟรีดาวน์แหละก็เอามาใช้ ในงานบ้างแล้วก็เวลาพ่อแม่เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลแบบกระทันหันเร่งด่วน กลางค่ำกลางคืนอย่างนี้ก็ต้องใช้รถคันนี้ถ้าไม่มีรถคันนี้มันก็ ถ้าเราจะไปปลุกชาวบ้านไป เหมารถอย่างนั้นก็ ดึกดื่นก็เกรงใจเขามันก็ต้องจำเป็นต้องมีรถเอาไว้ใช้นะครับผมไปใช้งานพาพ่อแม่ไปหาหมอไม่ได้ไปเที่ยวนะหรอไม่เคยไปเที่ยวหรอกชีวิตไม่เคยเที่ยว อันนี้คือ มันนี่เนี่ยผมทำไม้ก็เป็นร้อยตัวนะจริงๆผมไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นอะไรนะเวลาออกดอกบานมาผมถึงจะรู้ได้ว่าผมเสียบอะไรไว้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเช็คนะครับก็เรื่องคู่นี้เทวนาคู่นี้นะอันนี้มันไม้มันต้นโตแล้วนะผมเอา380 บาทนะหาค่าในจะช่วยแต่ว่าไม้กิ่งอันนี้ต้นที่สองนะเสียบกิ่งอันนี้เพชรนาที่มีคุณภาพล้วนๆเลยนะเอามาเสียบเนี่ย อันนี้อยู่ที่ต้นละ300 350ถูกต้องแล้วละครับผมแต่ว่าตัวนี้นะคู่นี้ผมเอา380ก็แล้วกันนะคู่นี้อันนี้ผมเอา320เอง3ต้นนะอันนี้ไม้ก็โตแล้วนะทำกว่าจะเสียบได้ก็นานเติบนะเนี่ยนะครับผมก็นานแล้ว โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวพาดู ว่าจะดูตัวไหนก่อน อ๋อเดี๋ยวจะพาดูสมบัติตัวเองนะสมบัติตัวเอง พาดูสมบัติ อันนี้เป็นข้าวนะ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิข้าวนาปีบรรจุกล่องละ5 กิโลกรัมนะครับผมขายทุกอย่าง <laughs> 5 กิโลกรัมครับผมส่งถึงบ้าน240 บาทเองหาคุณพี่ท่านไหนอยากช่วยรับไปก็ขอบพระคุณนะ เดี๋ยวก็จะเปิดกล่องสมบัติ ก็คุณพี่หลายท่านก็คงทราบเนาะคงรู้แก่ตัวว่าแก่ใจว่าที่ช่วยรับไม้จากผมไปทุกวันทุกวันนะว่าผม ได้อะไรมาบ้างในการทำงานก็เงินจะใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับผมเงินเดือนที่ผมทำงาน มันก็จะเท่ากับค่ารถ <laughs> ไปเปย์พ่อเดือนผม7,000ผมเป็นลูกจ้างชั่วคราว แล้วก็รถผมก็7,000 กว่าบาทก็ใช้จ่ายกับงวดรถแล้วก็ที่ต้นไม้เราได้ก็คือค่าอาหารค่ายาให้พ่อให้แม่แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็เป็นค่ายารักษาโรคค่าทุกอย่างนะจะอยู่กับต้นไม้เหล่านี้ ถ้าไม่มีต้นไม้เหล่านี้ผมก็ไม่มีรายได้เลยก็ถ้าคุณพี่คุณพ่อแม่คุณลุงคุณน้าไม่ช่วยก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันมันจะอยู่กับตรงนี้ ค่าอาหารทุกอย่างจะอยู่กับเรานี้หมดค่ายาอยู่ตรงนี้หมด ก็ถามว่าได้อะไรไหมได้นะครับผม อันนี้ได้สมบัติอย่าให้ดูนะ ที่ช่วยผมมานะที่รับไม้ไป เปิดให้ดูแล้วสมบัติอันนี้ผมไม่แล้วแต่อย่าคิดนะว่าผมจะยังไงนะอันนี้ผมพูดตรงๆนะ จะมีตังเหรียญด้วย ตัวนี้จะเป็นกระดาษโน้ตนะที่มีใครคนหนึ่งให้ผมมาบอกว่าอันนี้มันลบแล้วแหละลบแล้วอันนี้จะเป็นรหัสช่องผม <laughs> อย่าดูด้วยรหัสช่องผมเขียนไว้ในกระดาษแผ่นนี้ อันนี้มันลบแล้วมันลบ มันเรียบแล้วกระดาษแผ่นนี้คือบอกว่า ผมช่วยนะว่าเมาอย่าขับหน้าตาบุญช่วยเนี่ยแหละผมก็เก็บไว้นะก็มีโน้ตอะไรอีกนิดหน่อยนะอันนี้ก็เคยให้ไปติดต่อทางธนาคารอะไรเนี่ยผมเก็บไว้นะแล้วก็มีตังเหรียญนะอันนี้เป็นสิ่งสมบัติของผมมีตังเหรียญแล้วก็ อันนี้เป็นสร้อยอันนี้หนัก1 บาทนะสร้อยทองคำนะแล้วก็มีแหวน อันนี้50 ตังค์ วงนี้ก็ให้ตังค์ก็รวมนี้ก็เป็น2 บาทนะรวมทองอันนี้สิ่งที่ผมเก็บไว้เอาไว้เวลาจำเป็นต้องขาย แล้วจะได้ปล่อยแล้ววงนี้คือ พี่สาวมีความจำเป็นนะมีความจำเป็นพี่ก็ไม่มีงานทำไม่ได้ทำงานไม่ทำงาน ผมเองก็ต้องปล่อยวงนี้วันเสาร์ก็จะไปปล่อยแล้ว <laughs> จะเอาไว้ ไม่ได้ใส่อวดใคร เวลาจำเป็น ผมก็ต้องเก็บไว้อย่างนี้นะเวลาที่ผมจำเป็นมีเรื่องที่ฉุกเฉินผมต้องนำออกไปขายแล้วก็ถ้าวันไหนมีใหม่ก็เก็บไว้ใหม่อย่างนี้นะจะทำแบบนี้เดี๋ยวคุณพี่ว่า เราก็ช่วยซื้อตลอดอยู่นะทุกครั้งแล้วไปไหน เอาเงินไปไหนกันไปไหนหมดนะอันนี้มาพูดให้ฟังว่า จะอยู่แบบนี้นะจะอยู่ตรงนี้แหละคือสมบัติที่ผมมี แล้วก็มีงวดรถแล้วก็ค่าอาหารค่าอะไรนี่แหละจะเป็นแบบนี้แล้วก็ผมก็จะมีบ้านพี่อีกหลังหนึ่งพี่ก็มีลูกชายอีก3 คน แล้วก็พี่ก็ไม่ทำงานหลานก็ไม่ทำงาน ก็ต้องลุยลุยทุกอย่าง อันนี้หลานก็มาอันนี้หมาหลาน อันนี้หมาของหลาน อันนี้หลานชายคนหัวดีหน่อย นี่หลานชายคนหนึ่ง <laughs> ก็แบบมาบ้านอย่างนี้แหละแบบนี้นะก็แบบนี้ครับผมแบบนี้ที่บ้านก็เป็นแบบนี้อันนี้ ผมก็ชอบพูดอย่างนี้แหละตรงๆนะ ก็ ผมเองก็โดนล้อนะล้อบ่อยมากว่าผมเป็นคนที่ไม่เกียมเนื้อเกียมตัวว่าจะไปชอบผู้หญิงไปรักผู้หญิงจะไปจีบเขาคุยเขา เรื่องจริงๆนะผมรักจริงนะ <laughs> แต่ผมไม่จีบหรอกก็ไม่กล้าจีบหรอกผมอายนะผมอายตัวเองอายฐานะตัวเองอายหน้าที่การงานตัวเองแล้วก็อายที่ตัวเองอายุมากแล้ว ก็ผมจะชอบโดนล้อเลียนว่าไม่เกียมตัวไม่โน่นไม่นี่นะจริงๆอ่ะผมไม่กล้าหรอกไม่กล้านะไม่กล้าจะจีบใครหรอก ไม่กล้าที่จะรักใครโอ้รักกล้ารักสิเนาะกล้ารักกล้ารักแต่ไม่กล้าจีบหรอกประมาณนั้นนะก็คิดก็จะมีอยู่กับคนชมนะเพราะว่าชมจะทำให้ผมมีรายได้ อันนี้พูดตรงๆนะมีรายได้ ก็เห็นใจคนทำงานด้วยกลัวจะนะกลัวจะเลี้ยงโตมาเสียบอันนี้มันจำเป็นนะมันมีต้นไม้โตผมหมดแล้วผมก็จำเป็นต้องฝืนเอาต้นเล็กมาทำนะฝืนต้นเล็กมาทำเพราะต้นไม้ต้นโตผมหมดแล้วจริงๆต้องให้โตขนาดนี้นะเราถึงมาทำงานมันที่จะไม่ได้ถึงได้ไม้สวยนะต้องโตอันนี้ก็เลี้ยงมาจนเป็นปีเนี่ยคิดว่าอันนี้เป็นปีแล้วเนี่ยเลี้ยงเป็นปี2 ปีนะไม่ใช่น้อยนะอย่างนี้ก็ผมเลี้ยงมา2 ปี3 ปีแล้วเนี่ยถ้ารวมตั้งแต่กำเนิดเลยเนี่ยมันตกไป4 ปี5 ปีอันนี้พูดตรงๆนะคนทำไม้ก็ใช้เวลานะไม่ใช่ไม่ใช้เวลานะอันนี้ก็500คู่นี้ ก็โอเคบนเดินแล้วนะเดี๋ยวจะสมบัติไปเก็บไว้เกือบลืมสมบัติตัวเองก็ขอบคุณนะขอบคุณทุกท่านขอบคุณคุณป้าคุณลุงคุณพ่อแม่ทุกท่านมากๆที่สุดขอบคุณที่ให้ผมเป็นยูเคอีสานนะผมก็บุญช่วยชัยปัญญานั่นแหละเด้อก็ชื่อช่องชื่อว่ายูเคอีสาน ก็ขอบคุณที่สุดครับผมขอบคุณที่ผมมีวันนี้นะขอบคุณจริงๆก็ไม่รู้ผมไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนะผมก็ซีเรียสนะการทำงาน มันก็มีงานที่ทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะบางตัวมันก็ทำล้มเหลวก็มีนะมีไม่ใช่ไม่มีนะ มาความรู้สึกนะมันก็รู้สึกเจ็บปวดรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยรู้สึกผิดหวังรู้สึกทุกๆอย่างนะครับผมเพราะผมเองเป็นคนทำงานเหล่านี้เป็นคน present งานเหล่านี้แล้วก็เราทำงานออกมาบางตัวก็ไม่ได้บางตัวมันก็มีเน่าไม่อะไรนะ ก็เคยพูดให้ฟังนะที่ส่งมาให้ทำมันก็เน่าผมพยายามที่จะหาเงินไปซื้อต้นตอนะต้องหาต้นตอมาทดแทนให้อันนี้ทดแทนให้ทุกท่านนะบางครั้งก็ช้าหน่อยแล้วท่านไหนยังไม่ได้ทดแทนก็ทักมาที่ไลน์บ้างผมเองก็ลืมนะจริงๆก็ลืมก็ไลน์ก็มีหลายท่านนะผมต้องทำโน่นทำนี่แล้วต้องมาทำงานตอนเช้า แล้วก็กลับมาก็มาทำชวนชม แล้วก็6 ทุ่มนอนตื่นตี 3ทำกับข้าวทำนู่นนี่ บางครั้งมันก็ นะลืมๆมันก็ยังไงล่ะไม่รู้หรอกนะประมาณนั้น โอเคจบแล้วครับผมคุณพี่คุณพ่อคุณแม่นะครับผมขอบคุณ ที่สุดครับผมขอบคุณที่มารับชมขอบคุณมากก็ขอขอบคุณและสวัสดี ครับผมสวัสดีครับ